สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีวันหยุดนะครับอ่ามื้อนี้นะครับ ผมมีพาพี่น้องนะครับ ไป อ่าเที่ยวนะครับ นครสวรรค์นะครับ พี่น้องครับ ไปวัดห้วยด้วนนะครับ อ่าไปวัดห้วยด้วนกันนะครับ อ่า เส้นทางที่จะไปนะครับก็เป็นอ่าเส้นทางอินบุรีนะครับ ตากฟ้านะครับ หรือว่า อ่าเส้น อ่าตากฟ้าพิษณุโลกนะครับนะ ถนนสวยนะครับ น่าจะเพิ่งเสร็จนั่นแหละนะครับ มารอบที่สามแล้วล่ะพี่น้อง ครับมารอบที่สามแล้วนะครับบรรยากาศดี ครับ ข้างๆเป็นอ่าทุ่งนา ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ ถนนถือว่าอ่าโล่งดีอยู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ฮอดวัดนะครับ ผมจะ อ่า ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ พี่น้องครับ อ่าตอนนี้เบิ่งเส้นทางไปนำกันก่อนนะครับ เบิ่งวิว เบิ่งทิวทัศน์นะครับ สองข้างทางนะครับอ่า ไปนำกันก่อนนะครับ สวยนะครับ ถนนเส้นนี้ สวยโล่งรถบ่หลายพร้อม นะครับรถบ่ติดรถบ่หลายนะครับ อ่าแยกออกจากถนนสายเอเชียนะครับ อ่า เส้นจะขึ้นภาคเหนือนั่นแหละ นะครับ ออกจาก สายเอเชียมาเก้ากิโลนะครับ ก็จะมีจุดพักรถเป็นปตทนะครับนะ กลางทางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับพี่น้องครับ เป็นทุ่งนานะครับข้างๆเป็นทุ่งนา นะครับ เอาค่อยไปติดตามน้ำกันนะครับพี่น้องครับถึงวัดเดี๋ยวผมจะ ถ่ายพี่น้องได้ชมอีกเทียนึงนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมอาจะถึงวัดแล้วนะครับพี่น้องครับเห็นยอด เจดีย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปหาหม่องจอดรถแล้วก็จะ ถ่าย บรรยากาศรอบๆวัดให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ บ้านทานทหารนะครับนี่ครับ นะครับเจดีย์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มเห็นเจดีย์แล้วนะครับพี่น้องครับ วันหยุดนะครับหยุดสองมือนะครับก็เลยมีโอกาส มา เที่ยววัดนะครับมากราบนมัสการหลวงปู่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่าข้างๆนี่เป็นวัดห้วยด้วนนะครับพี่น้องครับ อ่า เจดีย์นะครับมหาเจดีย์กลางน้ำกะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วผมจะหาทางเขานะครับ เข้าทางนี้เลยบ่
นี่ละ
เข้าทางนี้บ่
เออ
เออนี่ประตูนี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้องครับ ประตูนี่ก็แล้วแล้วนะครับ
จอดอยู่ข้างรถเขา
อ่า แต่ยังแดดอยู่นะครับพี่น้อง ยังแดดอยู่ อ่าผมจะ จอดรถแล้วก็ยีลงยาง เด่นจะเข้านะครับยางเบิง บรรยากาศนะครับจะเข้านะครับ นะ นี่เป็นศาลาร้อยปีนะครับพี่น้องศาลาไม้ศาลาร้อยปี เดี๋ยวผมจะพาลงไปนะครับพี่น้องครับ ครับหลังจาก ลงจากรถมานะครับก็เข้าไปกราบอ่าหลวงปู่นะครับกราบรูปปั้นหลวงปู่นะครับอยู่ อ่า อ่าใต้ศาลานะครับพี่น้องครับนะเดี๋ยว นะครับกับเบิ้งอ่าเจดีย์นะครับ พระมหาเจดีย์นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีพญานาคพ่นน้ำนะครับนะ มีตัวอักษรทรงพระเจริญนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับพี่น้องครับ นะ พญานาคปูสอง โตนะครับสององค์นะครับไม่เป็นโตนะขออภัยนะครับพี่น้องครับ นะ น่าจะอยู่สี่มุมนะครับมีสี่มุมเลยนะครับ นะองค์ปู่พญานาคนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ร้อยปีนะครับพี่น้องโบสถ์ ที่เพิ่นปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ บรรยากาศนะครับ ร่มรื่นดีนะครับเพิ่นกำลังปรับปรุงทัศนียภาพนะครับรอบๆวัดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับขึ้นไปเบิ่ง เจดีย์นะครับหลวงปู่เพิ่นอยู่ทางศาลานะครับเพิ่น บ่สำบายปานใดนะครับเพิ่นก็บ่ได้ลงมารับแขกนะครับพี่น้องครับ นะผมก็สิพาพี่น้องอ่า ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของอ่า มหาเจดีย์นะครับกลางน้ำนะครับพี่น้องครับ นะ อ่านะครับน้ำเพิ่นปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ พญานาคพ่นน้ำนะครับ ประตูวัดฝั่งนี้ก็แล้วแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับข้างบนนะครับ นะ เจดีย์นะครับ อาจจะมีเจดีย์ไล่นะครับล้อมรอบนะครับ นี่นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ ตรงโดมพุ่นนะครับจะเป็น ที่ปลุกเสกวัตถุมงคลเก่านะครับแรกๆเลยนะครับปี อ่าหกสองหกสามนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชมรอบๆเลยนะครับนะ ประตูฝั่ง ทางพุ่นนะครับจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ อยู่ทางเขานะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งนะครับ นะครับ ตรงพุ่นก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ นะเพิ่นพัฒนาเพิ่น เฮ็ดให้นะครับหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดให้ กับชุมชนนะครับพี่น้องครับ นะ องค์พญานาคนะครับพ่นน้ำ สี่มุมเลยนะครับของของสระเลยนะ ทั้งสี่มุมของสระเลยนะครับนะ เป็นบรรยากาศโดยรอบของ วัดห้วยด้วนข้างบนก็เป็นทางหน้าเป็นถนนนะครับพี่น้องครับ นะ ตรงนั้นเพิ่นบ่ได้เปิดน้ำพ่นนะครับ มีองค์นี้พ่นน้ำนะครับแล้วก็องค์ข้างหน้าพ่นน้ำนะครับ น้ำเต็มสระแล้วนะครับพี่น้องครับ ลวดลายรอบเจดีย์นะครับ รอบองค์ เจดีย์นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปรับชมข้างในกันนะครับ เราไปรับชมทางในกันนะครับพี่น้องครับ อ่า ครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ เป็นหินอ่อนนะครับข้างในนะครับเป็น
น้ำมนต์เต้าดูดซับนะคะ เข้ามาบูชาน้ำมนต์ได้กลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วแต่ศรัทธาใส่ตู้หลวงพ่อปลุกเสกเอาไว้ให้แล้วค่ะ
เป็นองค์หลวงปู่นะครับพี่น้องครับ
อันที่จริงห้าโมงที่นี่ก็จะปิดแล้ว เห็นว่ามาไกลยังไม่ได้ขึ้นก็เลยคอย
นี่ครับ ปิดทองนะครับ
มีแปะหัวเข้าแปะหลัง ตอนนี้ได้แค่ชั้นล่างเนี่ยค่ะอยู่ได้แค่ชั้นหนึ่งชั้นสองปิดแล้ว
ตอนนี้ชั้นสองปิดแล้วนะครับพี่น้องครับนะจะหาโมงแรงแล้วนะครับ เพื่อนไหนเขาได้แท้ชั้นล่างนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไป สักการะนะครับ รูปยืนนะครับ องค์ใหญ่ของหลวงปู่นะครับนะอยู่ปุ่นนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับพี่น้องครับ เอา อันนั้นเป็นกุฏิสงฆ์นะครับพี่น้องครับตัวกุฏิสร้างใหม่นะครับ หลังใหม่แทนหลังเก่าหลังเก่าก็ย้ายลงไปเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ร่มเย็นดีนะครับร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่าอ่าสักการะ อ่า รูปเหมือนนะครับหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับ อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราจะไปสักการะเพิ่นนะครับ เย็นๆแลงๆนะครับผมก็สิกลับที่พักนะครับผมเช่ารีสอร์ทนอนอยู่ในตัวตัวอำเภอนะครับหนองบัวครับพี่น้องครับ ผมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของวัด ครับพี่น้องครับ ศาลาการประเรียนนะครับ เพิ่นก็สร้างนะครับ ข้างหลังศาลาร้อยปีนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวเราไปสักการะหลวงปู่กันนะครับพี่น้องครับ อ่านะครับตรงนี้เป็น อ่า รูปแกะสลักนะครับหินยกนะครับพี่น้องครับรูปหลวงปู่นะครับ อ่า ครับเราก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญไข่ป่านะครับ อยู่หน้ามูลนิธินะครับ หน้ามูลนิธิหลวงพ่อพัดนะครับ นะ ข้างบนก็เป็นอ่าจุดเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับพี่น้องครับ นะอาคารมูลนิธินะครับ ร้อยปีนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับพี่น้องครับ นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ ขึ้นไปหา สักการะบูชานะครับอ่า รูปยืนหลวงปู่นะครับ นะ ข้างในก็มีนะครับข้างในก็เป็น อ่ารูป หลวงปู่นะครับ นะ นะครับ นะครับอยู่ทางในศาลานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงปู่กันนะครับ เออนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง รูปหล่อนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ ข้างๆก็เป็นศาลานะครับร้อยปี นะครับนี่เป็นศาลาการประเรียนนะครับ งบ เก้า ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ นะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องครับ รูปหลวงปู่นะครับ ฝั่งด้านก็จะเป็นประตูนะครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอ่า ตู้กระจกนะครับพี่น้องครับ มองลงไปนะครับก็จะเห็นเจดีย์นะครับมหาเจดีย์กลางน้ำนะครับ โดยรอบนะครับ สายทานพลังบารมีหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นโรงเรียนท่านทหารนะครับ แสวงแสงสว่างอุปถัมภ์นะครับ บรรยากาศโดยรอบอันนี้ก็เป็นประตูข้างหลังนะครับพี่น้องครับ นะอีกประตูหนึ่งนะครับ อาจจะมีท้าวกุเวนนะครับหรือว่าท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ยืนปกปักรักษานะครับอยู่ หน้าประตูนะครับพี่น้องครับ นะ ครับ อ่ะนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม อ่ากราบหลวงปู่ก่อนนะครับ กราบสักการะหลวงปู่ก่อนนะครับนะ นี่จะเป็นลิฟต์นะครับพี่น้องครับ อ่าสร้างเป็นกำลังติดตั้งนะครับ อ่า เป็นลิฟต์ขึ้นมาตรงอ่า องค์ หลวงปู่นี่นะครับ นะ ลิฟต์อำนวยความสะดวกนะครับแก่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่านะครับนะผู้เพิ่นย่างขึ้นมาบ่ไหวนะครับ เพิ่น หาเพิ่นอยากขึ้นมา สักการะบูชาหลวงปู่นะครับนะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดลิฟต์นะ ขึ้นมานี่เลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมสิพานะครับพี่น้องไป เที่ยวไปชม วัดใดนะครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ